สวัสดีครับ สวัสดีชาวสมาชิกครอบครัว 45 OVER ทุกๆคนครับผมก็ สำหรับเมื่อคืนนี้นะ ยิงไวอีกแล้ว ไม่ทันจริงๆเลย ก็วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอสกอร์สูงแรกนะครับ วันนี้ขอไปฟุตบอลสกอตคัพครับผม เตะเวลา 1:30 นะ คู่ระหว่างทีมคลายครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนสเตนเร่นะครับ น่าจะเป็นบอลถ้วยนะ ก็สถิติเจ้าบ้านนะ ก็เตะไปทั้งหมด 18 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 3 กดประตูไปถึง 10 ลูก เสียถึง 22 ลูก เก็บคะแนนได้ 32 คะแนน รั้งอันดับ 8 นะครับ ถือว่าทีมก็สภาพกลางๆนะ ส่วนทีมเยือนเนี่ย เตะไปทั้งหมด 18 นัด ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 5 กดประตูไปถึง 30 ลูก เสียถึง 18 ลูก เก็บคะแนนได้ 31 คะแนน รั้งอันดับที่ 4 นะครับ ถือว่าฟอร์มดีกว่านะ ฟอร์มใช้ได้เลยนะ ส่วนสถิติเจ้าบ้านเนี่ย ของปีนี้เนี่ยย้อนหลังทั้งหมด 9 นัดของมันเนี่ยก็ชนะ 3 นะเสมอ 1 แพ้ 5 กดประตูไปถึง 11 ลูก เสียถึง 16 ลูก ส่วนทีมเยือนย้อนหลังออกนอกบ้านปีนี้ทั้งหมด 9 นัดนะ ก็ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 2 กดประตูไปถึง 13 ลูก เสียถึง 10 ลูก ซึ่งหลังบ้านเนี่ยที่ผมไปไล่เช็คสถิตินะ เวลาออกไปเยือนนะมากจะเสียแบบ คือจะเสียประตูบ่อยมาก เวลาออกไปเยือนเนี่ยทีมหลังบ้านเนี่ย ส่วนสถิติคู่นี้ที่เจอกันนะ เจอกัน 10 ครั้งนะตั้งแต่ปี 2021 จนถึงปี 2020 เนี่ยก็เป็นฝ่ายคลายชนะไป 2 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ถึง 3 นัด และประตูรวมเนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยสกอร์รวมเนี่ยมี 2 ลูกขั้นต่ำถึง 9 นัดเลยนะ และมีสกอร์ครึ่งแรกถึง 8 นัดเลยคู่นี้เนี่ย และราคาวันนี้นะเริ่มต้นมาให้เจ้าบ้านต่อครึ่งควบจ่ายน้ำ 0.88 ให้รองทีมเยือนจ่าย 0.94 ส่วนสกอร์สูงเปิดมา 3 ลูก จ่ายสูง 0.99 จ่ายต่ำ 0.81 และราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ 1.69 ให้พูเสมอ 3.75 และให้หลังบ้านชนะ 3.80 ซึ่งถ้าเรามองจากพูตรงนี้แล้วนะครับ ให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านนะ แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งของการจ่ายค่าน้ำแบบสูสีแบบนี้ มันไม่ใช่งานง่ายสำหรับเจ้าบ้านนะครับ เพราะว่าหลังบ้านเองเวลาเจอกันเนี่ยมักจะทำได้ดีกว่านะผมบอกเลย และราคาปัจจุบันที่ผมเช็คล่าสุดเมื่อช่วง 3 ทุ่มนะ ให้เจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกจ่ายน้ำ 0.83 ให้รองหลังบ้านจ่ายน้ำ 0.99 ส่วนราคาสูงคงที่ 3 ลูกจ่ายสูง 0.96 จ่ายต่ำ 0.84 และขยับราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ 1.60 ให้พูเสมอ 4.0 และให้พูหลังบ้านชนะ 4.10 ซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้อีกรอบแล้วนะครับบอลต่อลักษณะแบบนี้เจ้าเริ่มให้กับความมั่นใจกับเจ้าบ้านแบบเต็มตัวและ ซึ่งเป็นเจ้าบ้านเนี่ยที่จะต้องเปิดฉาก เกมลุกบุกใส่แน่นอนแต่2ทีมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเกรดบอลที่เท่าๆกันนะครับ แต่เจ้าบ้านเนี่ยแบกราคาแบบนี้เนี่ย เจ้าบ้านเนี่ยบุกชวนทะเลาะ กันทั้งเกมแน่แต่ผมบอกเลยว่าทีมเยือนน่ะไม่ใช่เป็นทีมที่ขี้เหร่อะไรนะเวลาเจอใครเนี่ยมักจะออกทำได้ดีกว่าและมักจะยิงประตูได้ตลอดนะเวลาเจอกันเนี่ย ส่วน ราคาสูงนะครับ ราคาสกอร์สูงแรกวันนี้ก็เปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำ สูงน้ำเต็มเลยให้ลอง 0.80 ส่วนราคาพูเสมอครึ่งแรกวันนี้จ่ายมา 2.32 ให้เจ้าบ้านชนะ 2.29 และให้หลังบ้านชนะ 3.98 นี่คือราคาพูครึ่งแรกนะครับและแฮนดิแคปเนี่ยของครึ่งแรกเนี่ยให้เจ้าบ้านต่อปปนะครับจ่ายน้ำ 1.82 ให้ลองหลังบ้านน้ำเต็มนะครับ การจ่ายน้ำ 1.82 ให้ลองหลังบ้านน้ำเต็มนะผมบอกเลยว่า สู้นะกับเรทราคาเนี่ยผมบอกไว้เลย และ 6 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเนี่ยก็ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 กดไปถึง 8 ลูกเสียถึง 7 ลูกส่วนหลังบ้าน 6 นัดล่าสุดก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 กดไป 9 เสียถึง 4 ลูก ซึ่ง 6 นัดหลังสุดเนี่ยเวลาเจ้าบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนสเตนเล่เนี่ยตั้งแต่ปี 2020 ตั้งแต่ปี 2011 จนถึงปี 2020 เนี่ย มีประตูครึ่งแรกถึง 6 นัดเลยนะและออกสกอร์ผลรวมเนี่ยขั้นต่ำถึง 2 เม็ดตลอดเวลาเล่นในบ้านผมมองว่าจุดตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่คุ้นเคยสำหรับสเตนเล่นะครับผมว่าเจอกันทีไรคือบรรลัยกันตลอดสำหรับคู่นี้คือไม่ยอมกันนะ ซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับผมไปนั่งไล่ราคาของbet365เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเจ้าบ้านครึ่งลูกนะ 0.80 นะแล้วไหลมันต่อครึ่งครบลูกนะในbet365เนี่ยซึ่งเจ้าเนี่ย ผมบอกเลยเจ้าให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านนะ คู่นี้เนี่ยแต่ด้วยสถิติเวลาเจอกันทีไรเนี่ยเจ้าบ้านมักไม่ค่อยจะได้กินราคาตรงนี้ตลอดเวลาเจอสเตนเล่นะส่วนมากเนี่ย จะออกเสมอแต่ว่าเสมอแบบมีสกอร์ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็วันนี้นะครับไปสกอร์สูงครึ่งแรก คลายนะครับเตะเวลาตีหนึ่ง ก็ เวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับผมสกอร์สูงครึ่งแรกคลายนะครับวันนี้ก็ถ้าครึ่งแรกไม่มาก็ตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นครับผมรับรองกลุ่มนี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนครับก็ คลิปนี้เป็นคลิป VIP เฉลยนะครับคนที่จะได้เห็นคลิปนี้ก็อยู่ในกลุ่มห้อง VIP เท่านั้นนะผมก็สุดท้ายนี้นะขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ